อุบลเซอร์วิสเนี่ยถือว่าเป็น dealer ใหญ่ที่รับพวก suspension ของ ARB มาทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นกันชนเป็นโช้คทุกรุ่นทุกเบอร์
ครับ ทุกอย่าง
ทุกอย่างครับใช้ ARB นะอันนี้ไม่ใช่ชมนะ ผมก็ใช้มาหลายยี่ห้อโช้คกองเต็มบ้านนะตอนนี้อุบลเซอร์วิสมาเป็นตัวแทนในเขตภาคอีสานที่ใหญ่ที่สุดผมเลยสบายใจเลยว่าโอ้ใช้ของแบรนด์ตัวนี้
ใน ใช่ครับ
เพราะแบรนด์นี้ถือว่าสุดยอดแล้วทางออฟโรดเรียนเชิญลูกค้านะ
ครับ
ลูกค้าที่ไม่รู้จักว่าโช้คยี่ห้อนี้คืออะไรก็แนะนำนะครับโช้ค ARB Made in Australia
สวัสดีครับผมอาจารย์นุบลสวิต1997 นะครับวันนี้ ผมจะพามาทดสอบระบบช่วงล่างของ Oman Emu นะครับตัว Street Edition 4x2 นะครับซึ่งตอนนี้ผมติดตั้งอยู่ในตัว Toyota Revo Rocco โมเดลปี 2015 ถึง 2019 นะครับโช้คอัพตัวนี้นะครับตอบโจทย์ทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ารถตัวนี้นะครับตั้งแต่โมเดลปี 2015 จนถึงปัจจุบันนะครับโช้คอัพเดิมๆจากโรงงานนะครับถึงเวลาแล้วนะครับถึงเวลาแล้วที่ต้องเปลี่ยนนะครับ คิดจะเปลี่ยนนะครับอัปเกรดเงินขึ้นแค่นิดเดียวนะครับลูกค้าก็จะได้โช้คอัพอย่างเทพๆอย่างคันนี้นะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมจะพาลูกค้านะครับไปรีวิวดูว่า ก่อนติดตั้งนะครับกับหลังติดตั้งเนี่ยอารมณ์เป็นยังไงคือลูกค้าค่อนข้างที่จะซีเรียสบอกว่าติดแล้วมันจะดีขึ้นไหมมันจะมีอาการท้ายปัดท้ายโยนอะไรไหมต่างๆที่คุยกับผมผมบอกว่าจัดเซตนี้ไปเลยครับหนึ่งโช้คติดรถมามันเสียแล้วนะครับเปลี่ยนเพิ่มตังค์ นิดเดียวได้เซตใหม่ตัวนี้ Street Edition นะครับโช้คอัพหน้ามาพร้อมกับสปริงแล้วก็ยางเบ้าโช้คอัพนะครับให้ความสูงใกล้เคียงเดิมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเปลี่ยนแล้วไม่ต้องทำอะไรนะครับเหมาะมากสำหรับรถ 4x2 เป็นตัวสูงนะครับนะคันนี้เดี๋ยวผม พาลูกค้าไปทดสอบอารมณ์ในการขับดูครับตามมาครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่บนรถนะครับกับท่านลูกค้านะครับก่อนอื่นผมก็ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับสำหรับลูกค้าผมคันนี้เป็นลูกค้า VIP อย่างมากๆนะครับ อดีตนักแข่งและก็ปัจจุบันก็คือนักแข่งเหมือนเดิมนะครับนักแข่งออฟโรดนะครับอดีตย้อนกลับไปหลังไปเนี่ยประมาณ30 ปี 30 กว่าปีนะครับที่ลูกค้าท่านนี้แข่งออฟโรดเป็นรายแรกๆนะครับที่อยู่ในเขตภาคอีสานก็ว่าได้นะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอาจารย์ชาตรีนะครับผมคนเมืองป่าใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
อดีตนักแข่งใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวนี้ก็ยังแข่งอยู่ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ยังแข่งนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตสอบถามนะครับบอกก็ได้ไม่บอกก็ได้นะครับตอนนี้ก็คืออายุวัยเกษียณ
ครับ อ๋อตอนนี้เกษียณมาแล้ว1 ปีนะครับ
เกษียณมาแล้ว1 ปีนะครับ
ครับให้ท่านไปคำนวณอายุเอาเอง
<laughs> นะครับเกษียณอายุ1ปีตอนนี้ก็ยังแข่งอยู่
ครับครับยังแข่งรถออฟโรด
ยังเป็นนักแข่งอยู่มีใบอนุญาตเป็นนักแข่ง
ครับ มีครับ
ผมเคยได้ยินอาจารย์คุยนะครับว่ามีใบขับขี่ของนักแข่ง
ของนักแข่งครับ
แต่ผมยังไม่เคยเห็นนะครับก็ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าตอนนี้คือยืนยัน
ของราชสมาคม
เป็นของสมาคมใช่ไหมครับ
ของราชสมาคม
ตอนนี้ก็ต้องเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ท่านอาจารย์ก็ยังแข่งอยู่นะครับด้วยวัยหลังเกษียณตอนนี้ก็คือเป็นวัยที่ พักผ่อนนะ
ครับ
<laughs> แต่ว่าอาจารย์ก็ยังชอบที่จะ แข่งอยู่นะครับ
ใช่เพราะว่าเป็นชีวิตแล้ว
โอเคตอนนี้รถเพิ่งวิ่งออกมาได้ประมาณกิโลนิดๆนะครับผมจะขออนุญาตให้อาจารย์ชาตรีนะครับใช้ความเร็วแล้วก็จับ feel อารมณ์ดูนะครับตอนนี้
เราจะใช้ความเร็วเท่าไหร่ครับ
แล้วแต่ครับ <laughs>
อ๋อ <laughs> ก็ จากความเร็วที่ค่อนข้างจะมาตรฐานที่เราใช้ก็ไม่เกิน100นี่รู้สึกว่ารถจะ การทรงตัวจะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเนี่ยทรงตัวดีขึ้นกว่าเดิมแล้วไม่มีส่าย นะครับแต่ก่อนก็ยังต้องระวังระวังเนี่ยถ้าโค้งอย่างเงี้ยบางทีถ้าเรามาเร็ว120
นะครับ
30 40เนี่ย ก็อาจจะได้แตะเบรกบ้างครับ
อืม
ต้องยกคันเร่งแล้วแต่ตอนนี้ ผมวิ่งมาอย่างเงี้ย ผมมั่นใจเลยนะนี่
ครับ
คือหมายถึงว่าถ้าเราเทโค้งไปนี่ รถ มันจะ balance สมดุลเลยนะครับนี่ ถ้าเป็นบิ๊กไบค์ก็ GS อ่ะ
ครับ
BM GS เนี่ยขับแบบทิ้งโค้งได้
อืม
เนี่ย ดีมากเลยนะครับเนี่ยตกหลุมถนนน่ะรู้สึกว่ามันจะตัดคลื่นได้ดีมาก
คอนเซปต์ของทาง ARB เองนะครับที่ออกแบบทุกๆอย่างนะครับผมก็ต้องแจ้งอย่างนี้ว่า
ครับ ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ออกมาจาก ARB ทุกๆอย่างก็คือออกมาเฉพาะรุ่นเพราะฉะนั้นแล้วก็คือไม่มีการดัดแปลงข้ามรุ่นอย่างแน่นอน
นิ่ม ครับ ใช่ใช่ใช่
นะครับผลิตภัณฑ์ที่ออกมานะครับ
ครับ
และก็ด้วยกระบวนการการผลิตเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะครับการออกแบบของวิศวกรของออสเตรเลียเองเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
กล้าการันตีผมบอกเลยครับโช้คนะครับ พูดเรื่องโช้คก่อนนะครับ
ครับ
โช้คเนี่ยนะครับการรับประกันมีไหมครับรับประกัน3ปีไม่จำกัดระยะทาง
ครับ ครับนี่ตัวเนี้ย
นะครับ นะครับคือถ้าของไม่ดีจริงคือไม่กล้ารับประกันถามว่าเปอร์เซ็นต์ในการเคลมนะครับของโช้คเนี่ย ที่ผมคุยกับทาง ARB ว่า สาเหตุที่เขากล้ารับประกันไม่จำกัดระยะทาง3ปีเนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์การเคลมต่ำมาก
ครับ
นะครับ ในกลุ่มของโช้คอัพเนี่ยนะครับต่ำมากนะครับต่ำมากจนกล้าที่จะรับประกันไม่จำกัดระยะทางในระยะทาง3ปีนะครับ
ครับ
หลังจากนี้นะครับผมก็ให้อาจารย์ขับ test เลยครับ
นี่แบบ test เนี่ย
นะ
โค้งอย่างเงี้ยแต่ก่อนผมเบรกนะ
ครับ
แต่ก่อนโช้คเดิมอ่ะผมเบรก แต่เดี๋ยวนี้นี่เหมือนตัดขึ้นถนนอย่างเงี้ยแต่ก่อนผมต้องเบรกนะเพราะอะไร
ท้ายมันเด็ด
ครับเพราะท้ายมันดีดแล้ว มันทรงตัวเหมือนจะหลุดนะฮะ
อืมครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันนิ่งเลยครับเนี่ยผมสบายใจขึ้นมือไม้ก็
ขับสบาย
ปล่อยได้ครับขับสบาย
อ่าฮะครับ
เหมือนกับรถราคา เปลี่ยนจากรถราคาเรือนแสนเป็นหลายล้านน่ะ
อือฮึ
ถ้าใช้ ARB นะ
ครับผม
ไอ้นี่ไม่ใช่ชมนะ
ครับ
ผมก็ใช้มาหลายยี่ห้อโชคกองเต็มบ้านนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้
<laughs> ครับผม
คือผมก็พยายามแสวงหา นะแสวงหา ARB ซึ่งตอนนี้อุบลเซอร์วิสมาเป็นตัวแทน
ครับตัวแทนจำหน่าย
ในเขตภาคอีสานที่ใหญ่ที่สุดผมเลยสบายใจเลยว่าโอ้
ใน ใช่ครับ
ยังไงก็ต้องมาใช้ นะครับใช้ของแบรนด์ตัวนี้ เพราะแบรนด์นี้ถือว่าสุดยอดแล้วทางออฟโรด
ครับ
นะครับออฟโรดแล้ว
โอเค
ไอ้นี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเวลา ขนาดรถผมตัวนี้มันก็ ไม่ได้ไปแต่งวิ่งอะไรนะแต่ว่า มันมั่นใจเวลาจะแซงนะฮะ
ครับ
จะแซงหรือว่ามีหลุมมีอะไรนี่ผมกล้าลูดได้ แต่ก่อนผมไม่ค่อยกล้านะเพราะว่า ผมกลัวมันหลุด
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยโอ้ขับสบายเลยครับ
จานลองโค้งข้างหน้าไหมด้านหน้านะ
ปกติ มัน เส้นนี้มันไม่ค่อยมีโค้งหักๆเท่าไหร่เนาะ
<laughs> ไม่เอาครับเอาประมาณแค่นี้พอ
ถ้าเส้นพนาก็จะลอง แต่แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
ไปอาจารย์ขับทางไกลจะไม่เหนื่อยแล้ว
ใช่ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อย
ข้างล่าง
ใช่ช่วงล่างดีนี่เข้าโค้งได้สบายเลยครับเนี่ย
เก่ง
แต่ก่อนผมต้องเชนเกียร์ลงมานะ
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเทโค้งเทอะไรเนี่ยได้เลย เนี่ยผมมั่นใจกว่าเดิมมากครับ
รถจะไม่มีการเอียงใช่ไหมอาจารย์
ไม่มีครับไม่มีฮะมันทรงตัว balance ดีมากเลย
เมื่อก่อนในรถมันจะ ครับ
แต่ก่อนแถวเนี้ยผมมาบ่อยอ่ะผมต้องแตะนี่
ครับ
ไอตัวโค้งผมไม่กลัวผมกลัวไอ้ถนนมันไม่เรียบอ่ะ
ครับมันจะสะบัด
นี่อย่างนี้มันจะพาหลุดออก
ครับ
ครับนี่ โค้งก็ใส่ตาม
ตอนนี้ เมื่อกี้โค้งซ้ายทีนี้โค้งขวาอาจารย์ลองดู
ครับนี่ แต่รถมัน
อัดเลยครับอัดเลย
เนี่ยมันมีมอไซค์มีอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยผมอัดเข้าได้เลยนี่ลูกสาวคงจะชมอ่ะว่าพ่อไปแก้รถมาให้
ลองขับดู
ใช่ลองขับดูแต่ก่อนเขา ขับไม่สนุกนะฮะ
ครับไม่มัน
ขับ
<laughs>
คือขับแล้วมันกระด้างมันไม่สนุก
ครับ
มันเหนื่อยมันเหนื่อย
ทีนี้ครับ ต่อไปนี่ถ้าเปลี่ยน ARB เข้าไปนี่เขาอาจจะขับคันนี้แล้วไม่คันอื่นไม่ขับ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ไปซื้อรถใหม่เพื่อให้มันขับสบายเนี่ยอย่างเงี้ยผมกล้าสู้คู่แข่งเลยนะถ้ามีแซงผมมาเนี่ย
เนี่ยแบบนี้ครับอาจารย์ครับ
เนี่ยผมลองดูเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ก่อนมันไม่ได้มัน
ท้ายมันจะใช่อาจารย์
ครับ ครับ
ถ้าขึ้นแบบนั้นท้ายเป๋เลยนะ
เนี่ยผม แต่ก่อนเติมลมประมาณ30 32อ่ะก็ยังเสียวเลย เดี๋ยวนี้สบายแล้วเนี่ยเรียนเชิญลูกค้านะ ลูกค้าที่ยังไม่รู้จักว่าโช้คยี่ห้อนี้คืออะไรก็แนะนำนะครับ โช้ค ARB Made in Australia
ครับผม
นะครับแล้วก็ จะไปติดตั้งที่ไหน ก็ให้คิดถึงอุบลเซอร์วิสนะครับเพราะว่าเป็น dealer เป็นศูนย์ใหญ่
ครับสำหรับโช้คนะครับ ตัวชุด Street Edition นะครับมี วางจำหน่ายนะครับรถที่เป็นกระบะตัวยกสูงนะครับ Isuzu โมเดลปี 2015 ถึง 2019 นะครับราคาแต่ละรุ่นไม่เท่ากันนะครับราคานะครับอยู่ที่ 30,000 ขึ้นนะครับก็คืออย่างตัว Revo คันนี้นะครับราคาตั้งอยู่ที่ 34,000 นะครับถามว่าความคุ้มค่าของโช้คนะครับกับความ กับเงินที่จ่ายไปนะครับตัวนี้ต้องให้อาจารย์พิสูจน์ว่า 30,000 กว่าบาทนะครับเงินที่จ่ายไปกับคุณภาพที่ได้
ครับ
พอใส่ปุ๊บราคารถขึ้นเป็นหลักล้าน
นะครับก็
หลัก
เลย
อ่าฮะครับ
ล้านเลยนะครับเนี่ย
จากราคา800,000
ครับผม
อาจารย์ชาตรีบอกว่าเหมือนขับรถราคา 1.5 ล้านเลยตอนนี้
โช ค 3-4 หมื่น
ครับผม
แต่ราคารถขึ้นเป็นเกือบ500,000
อ่าฮะครับผม
ธรรมดาเมื่อไหร่นี่
ครับตัวนี้ก็คือความคุ้มค่านะครับ
ครับ
นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมขอแจ้งก่อนนะครับ
อ่า
โช้ค มีพร้อมจำหน่ายที่บนเซอร์วิสนะครับ D-Max นะครับ
อ่าอ่า
2015 ถึง 2019 ตัว
ครับ
Toyota Revo Rocco โมเดลปี 2015 ถึง 2019 นะครับ Mitsu Titan นะครับตัวที่มีวางจำหน่ายอยู่ใน
ครับ
อุบลเซอร์วิสนะครับผมสามารถ
ครับ
สั่งซื้อได้นะครับยินดีส่งทั่วประเทศนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการตัวโช้คอัพในตัว Charger Sport Street Edition ตัวนี้นะครับผมคุณภาพเทพๆตัวนี้ไม่คุยนะ
ครับ
ติด
มีหมวกมีเสื้อมีอะไรด้วยนะ
ครับผมครับในเซตก็จะเป็นเซตที่จัดมาให้นะครับสำหรับช่าง
ธรรมดาเมื่อไหร่ เซ็ตท่องป่า
รถก็หล่อเจ้าของรถก็หล่อตอนนี้
โอ้
ครับ
อายุ จาก แก่ๆเนี่ยหนุ่มขึ้นมาเยอะเลยขับรถเนี่ย
ผ่านไปนะครับสำหรับการทดสอบกับลูกค้านะครับขับค่อนข้างที่จะยาวเป็นเกร็ดความรู้นะครับแล้วก็ สอบถามถึงอารมณ์ในการขับขี่ของอาจารย์ชาตรีเองนะครับตอนนี้อาจารย์ชาตรีก็ขออนุญาตไปนั่งพักนะครับอยู่ข้างในนะครับโอเคนะครับสำหรับ ท่านที่ชมคลิปนี้นะครับสนใจนะครับผลิตภัณฑ์ของ ARB นะครับอุบลเซอร์วิสเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ARB ในเขตภาคอีสานตอนล่างในเขตจังหวัดอุบลราชธานีนะครับสามารถสั่งซื้ออุปกรณ์ได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ 062-201-5515 ผมอาจารย์นุนะครับยินดีรับสายทุกสายนะครับผม โอเค วันนี้ลาไปแค่นี้ก่อนครับฝาก กดติดตามให้อาจารย์นุด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ